สวัสดีวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขของหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์และคำนวณหาผลลัพธ์กันนะครับผม สำหรับวันนี้น่าจะเป็นคิวของหวยลาวนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา ขอขึ้นคำเตือนนิดนึงนะครับ หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่มีวิธีการใดในโลกที่จะคำนวณให้ได้ผลลัพธ์แน่นอน 100% หรือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว แม้แต่คลิปที่ผมกำลังจะจัดทำขึ้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นผมไม่สามารถที่จะการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติคณิตศาสตร์และใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มและ หาผลลัพธ์กันนะ ดังนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมอย่างสูงด้วยนะครับผม มาวันนี้เป็นคิวของหวยลาวนะ ฝั่งซ้ายมือคือหวยลาวที่ออกไปแล้วเลข 6 ตัวของวันนี้ งวดวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ ก็ 6 ตัวออกไปแล้ว ส่วนฝั่งขวามือคือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำเอาไว้ทำการวิเคราะห์เอาไว้อะนะ เพื่อวิเคราะห์ผลของหวยลาววันนี้ว่ามันจะออกอะไร เราจะมาทำการเปรียบเทียบกันนะว่าจะตรงไหม
สวัสดีวันที่ 21 พฤศจิกายน
ก็ทำล่วงหน้าไว้ประมาณ 2 วันนะครับ พอหวยลาวออกผมก็มาทำเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่ติดอะไร เรามาดูที่ตารางสรุปผลท้ายคลิปเลยแล้วกันนะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 24 พฤศจิกายนของหวยลาว ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ 202133 เราจะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อนนะ ซึ่งมี 10 ลำดับ เราจะมาทำการเปรียบเทียบกันทีละลำดับเลยนะ 202133 โอ้โห ไม่ต้องอะไรอะครับ <laughs> คุณดู 32 นี่เห็นไหมเลขท้าย 2 ตัว 32 ทั้งหมดเลย <laughs> สำหรับการคำนวณในสูตรสีเขียวนะ หรือการคำนวณในแบบแมทริกซ์นะ 32 อ่ะ พูดง่ายๆ เราวิเคราะห์ว่าแนวโน้มมันจะออก 32 แต่ มันไปออก 33 เห็นไหม วิเคราะห์ไว้ว่าจะออก 32 ออก 33 แล้ว 10 อันดับเลยอ่ะ 10 ลำดับ 10 ชุดเลยเนี่ย ที่วิเคราะห์ไว้ว่ามันจะออก 32 นะ ก็น่าเสียดาย <laughs> อีกแล้ว นะครับ ป่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูไปทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อเลยแล้วกันนะ 202133 โห มาตัวแรกก็ 20 เลย ข้างหน้าเห็นไหม 20 202 มีไหม 133 ตัวหลังไม่ถูกนะ <laughs> ไปถูก 2 ตัวหน้า 2 ลำดับนะ ลำดับที่ 1 กับลำดับที่ 3 2ตัวหน้า นะครับแต่ว่าไอ้ที่เฉียวจริงๆคือ ชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวนะแต่ชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้านี่ก็คือ ไปถูกแค่2ตัวหน้าแต่ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร นะ ใช่ไหมโอเคสำหรับงวดนี้เราก็เฉียวๆไป2ตัวท้ายนะ เราไปที่ลำดับต่อไปเลยแล้วกันคือเราจะไปทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขในงวดถัดไป นะผมกดรันโปรแกรม และกดหมายเลข2เลือกเมนูที่2นั่นแหละเพื่อทำการวิเคราะห์แนวโน้มของหวย ลาวในงวดวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้ช้าเรามาดูสรุปผลการทำนายหวยลาวนะ หรือสรุปผลการวิเคราะห์หวยลาวแนวโน้มของหวยลาว ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 6 หลักทั้งหมด 10 ชุดตามนี้นะครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 6 หลัก 10 ชุดเช่นกันแล้วก็เช่นเดิม เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิตินะครับก็เรียงตั้งแต่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุดตามลำดับนะลำดับที่1ถึง10เลย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เฉียวๆนะ2ตัวท้าย <laughs> นะก็เดี๋ยวเราไปลุ้นในงวดถัดไปต่อแล้วกันในงวดวันที่ 26 พฤศจิกายนนะ ก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับผม